วันนี้จะมารีวิวคุชชั่นชื่อดังของเกาหลี Jung Saem Mool มาดูกันว่าจะดีจริงอย่างที่เขาฮิตกันไหม ปังไม่ปังเดี๋ยวมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ วันนี้สิ่งที่เราจะคุยกันก็คือ นี่เลยค่ะคุชชั่นของ Jung Saem Mool นะคะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้เคยเห็นเคยได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าคุชชั่นตัวนี้มาแล้วนะคะ เพราะว่ามันฮิตมากดังมากๆนะคะ Jung Saem Mool ที่เขาว่าแบบโอ้โหปกปิดได้ดีเนียนเรียบกริบหน้าขาวเงาเหมือนสาวเกาหลีนะคะทาแล้วแบบมันเด้งดึงตึงตังมากเลยนะคะ ตัวนี้คุชชั่นตัวนี้ก็เลยซื้อมาดูจริงๆแล้วตัวนี้ลองใช้มาแล้วหลายเดือนแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยอยากจะเอามารีวิวให้ดูนะคะ แต่ว่าเจ้าคุชชั่นตัวนี้มันเป็นรุ่น Essential Skin Nuder Cushion Light นะคะ ต่างจากอีกตัวหนึ่งที่เป็นรุ่น Long Wear นะคะ Long Wear ก็คือเขาจะบอกว่ามันจะปกปิดได้ดีกว่าเนียนกว่ากริบกว่า แต่ตัวนี้มันจะมีตัว Nuder เนี่ยมันจะมีความฉ่ำวาวมากกว่าอาจจะปกปิดได้น้อยกว่า เหมาะสำหรับคนที่ผิวค่อนข้างแห้งนะคะ ผิวผสมไปถึงผิวแห้ง ก็คือถ้าเกิดว่าคนผิวมันมาใช้เนี่ยอาจจะทำให้แบบหน้ามันได้หน้าเงาหน้าวาวได้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือบางคนอาจจะไม่ชอบ เพราะว่ามันดูมันเกินไปอาจจะเยิ้มได้ ก็เลยอยากจะเอาตัวนี้มารีวิวมาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่าจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ทำให้หน้ามันมันขนาดนั้น แต่ว่าตรงกันข้ามคือมันทำให้หน้าแบบมันเงาเงาเหมือนสาวเกาหลีนะคะ คือถ้าเกิดอยู่ในห้องแอร์เนี่ยโอ้โหมันดีมากคือ มันทำให้หน้ามันแบบดูวิ้งวิ้งหน่อยนะคะ มันมีความ glow มีความฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลี แต่ว่าถ้าเกิดออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะแบบตากแดดทั้งวันไปที่ที่มีอากาศร้อนอ่ะ ก็อาจจะเยิ้มๆนิดได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้หน้ามันหน้าแบบเหนอะอะไรขนาดนั้นนะคะ สาวๆก็คือไม่ต้องกลัวไปว่าแบบใช้ตัวนี้แล้วมันน่าจะเหนอะนะคะ แล้วบางคนก็กลัวว่าตัวที่เป็น Nuder ตัวนี้อาจจะปกปิดไม่ค่อยดีสำหรับคนที่มีรอยสิวหรือว่าสิวฝ้าตกกระอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยส่วนตัวก็มีแบบมีตกกระเหมือนกันบริเวณนี้นะคะ มีผิวเป็นตกกระมีจุดด่างดำมีอะไรบ้าง คือมันไม่ได้ปกปิดเนียนกริบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยขนาดนั้น แต่ว่าก็ค่อนข้างดีเลยทีเดียวทาแล้วมันก็ค่อนข้างธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ตัวนี้แบบแนะนำเลย ส่วนใครที่มีรอยสิวรอยแดง มีจุดด่างดำ มีตกกระที่ค่อนข้างเยอะอาจจะใช้คอนซีลเลอร์ก่อนก็ได้ แล้วก็ค่อยทาคุชชั่นตัวนี้ทับนะคะ ส่วนเบอร์ที่เลือกมานะคะ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สี light นะคะ มันจะเป็นเบอร์ สิบเก้า นะคะ สิบเก้า สำหรับผิวขาวเหลืองธรรมดานะคะ ทั่วไป แต่ถ้าเกิดว่าคนที่ผิวเข้มหน่อยอาจจะเลือกเป็นเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ก็ได้ ส่วนคนผิวขาวชมพูอาจจะเป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าตัวนี้เป็นเบอร์ สิบเก้า นะคะ สำหรับผิวขาวเหลืองนะคะ ก็ทาแล้วก็คือธรรมชาติเนียนมากหน้าไม่ลอยนะคะ แล้วก็ระหว่างวันเนี่ยหน้าก็ไม่หมองสีก็ไม่ drop ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะ แพ็กเกจตัวนี้นะคะก็เป็นแบบสีขาวดำแบบนี้สีสวยมากน่ารักมากเลย เปิดตลับมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นตลับแบบนี้นะคะ จะมีตัวที่เป็นฟองน้ำมาให้นะคะ แล้วก็ชั้นด้านในเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อตัวคุชชั่นตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นที่สำหรับเอาไว้ warm คุชชั่นนะคะ ก็คือว่าเราอ่ะไม่ต้องเอามา warm ที่หลังมือเราเวลาที่แบบเราแตะเข้าไปแล้วเนี่ย บางทีอ่ะคุชชั่นมันติดฟองน้ำมาเยอะเกินไปนะคะ เราก็สามารถที่จะมา tap tap แตะแตะตรงนี้ได้ก่อนนะคะ ไม่ให้แบบเนื้อคุชชั่นเนี่ยมันไปโป๊ะแบบลงบนผิวหน้าของเราแล้วแบบทำให้มันหนาหนักเกินไปเอามาแตะตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เอาค่อยเอามาแตะบนหน้าของเราได้นะคะ ตรงนี้ก็คือดีมากๆเลยนะ ไม่ต้องมาแตะหลังมือตรงนี้ทำให้มือเราเลอะนะคะ ก็มาแตะตรงนี้แทนนี่สังเกตได้ว่าใช้มานานแล้วนะคะ มันก็เป็นสีขาวๆแล้วแหละ เดี๋ยวมาทาให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาแตะเลยนะคะตรงนี้ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาแล้วเราก็มาแตะตรงนี้ก่อนนะคะ เกลี่ยให้สม่ำเสมอเท่ากันก่อน แล้วก็มาแตะลงบนผิวหน้าเรานะคะ วิธีการทาคุชชั่นนะคะก็คือเป็นวิธีการแตะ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  tap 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 ลงบนหน้าเรา ค่อยๆใจเย็นๆนะคะ ห้ามถูนะคะ ถ้าถูมันจะเป็นปืดๆเลยนะคะ ค่อยๆแตะลงไปบนหน้าค่ะสำหรับตัวคุชชั่นตลับนี้นะคะ เนื่องจากใช้มานานหลายเดือนแล้ว น้ำมันก็จะไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะ มันก็ค่อยๆจางลงแล้วเนี่ย ช่วงแรกเนี่ย ตอนที่ซื้อมาครั้งแรกเลยนะคะ แตะไปทีนึงเนี่ย เยิ้มเลยนะคะ มันจะติดฟองน้ำมาเยอะมากนะคะ เลยต้องมา เอ่อ tap tap ลองที่ตรง mix and touch ตรงนี้ก่อน นี่มันจะเขียนเลย mix and touch นะคะ นี่ แล้วก็ค่อยๆแตะบนหน้า แต่ตอนนี้มันด้วยความที่ใช้มานานแล้ว มันก็เลยไม่ได้เยิ้มมาก ไม่ได้ติดฟองน้ำเยอะแล้ว แล้วก็ค่อยๆแตะไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยเห็นไหมว่าพอทาปุ๊บอะมันจะมีความเนียนมาก มันจะค่อยๆซึมติดเข้ากับผิวหน้าของเรานะคะ มันจะไม่หนาไม่หนักไม่เยิ้มเลยค่ะ ส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบไม่มีรอยสิว ไม่มีรอยแดง ไม่มีรอยกระด่างดำนะคะ มีเหมือนกัน แต่ว่าไอตัวคุชชั่นตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างปกปิดได้ดีพอสมควรเลยทีเดียว แถมปกปิดได้แบบธรรมชาติมากเนียนๆไปเลยค่ะ จะมาลองดูบริเวณนี้นะคะ ที่ว่าเป็นผิว ตกกระค่ะ โดยเฉพาะบริเวณจมูกตรงนี้ แตะแตะแบบใจเย็นๆไปเรื่อยๆให้ทั่วทั้งหน้านะคะ ตอนนี้ก็ทาเสร็จแล้วนะคะ นี่เลย จะสังเกตได้ว่ามันมีความเนียนกลืนไปกับสีผิวธรรมชาติเมื่อกี้มากๆนะคะ ก็คือมันไม่ได้หนาไม่หนักไม่เยิ้มเลย มันเบามันเนียนมากๆเลยนะคะ จะสังเกตได้ว่าตรงรอยตรงใต้ตาตรงนี้ แล้วก็ตรงจมูกสันจมูกตรงนี้ที่มีรอยตกกระอยู่เนี่ยนะคะ มันอะไม่ได้ปิดทั้งหมด แต่ว่ามันก็ทำให้ผิวอะดูสว่างขึ้น ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูแบบว่ามันจางลงนะคะ มันอาจจะมีรอยบ้างเนี่ย ก็คือด้วยความที่แบบตกกระเยอะพอสมควรจากการใส่แว่นตากันแดดนะคะ แล้วก็มันทับตรงนี้ แล้วก็เออมันเกิดมาจากแว่นตากันแดดมันทับตรงผิวตรงนี้ทำให้ครีมกันแดดตรงนี้มันละลายมันหายไป แล้วเวลาโดนแดดหนักๆเนี่ย มันก็เลยเออผิวตรงนี้มันก็เลยดำนะคะ ก็เลยเป็นรอยตกกระบริเวณตรงสันจมูกเนี่ย ตรงนี้ก็เช่นกันรอยตรงขอบแว่นตาตรงนี้มันก็เป็นตกกระเป็นฝ้าได้ง่ายนะคะ ก็คือมันปกปิดได้พอสมควรนะคะ เนี่ยตรงนี้ถ้าตรงที่เป็นไม่เยอะเนี่ยมันก็จะแบบ ค่อนข้างปกปิดได้ดี แต่ว่าตรงที่เป็นเยอะๆมากๆอ่ะอาจจะมีเห็นอยู่มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ถ้าใครอ่ะมีรอยเยอะก็ใช้คอนซีลเลอร์ไปก่อนนะคะ แต่อันเนี้ยไม่ได้ซีเรียสไงมันมีนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยพอทาไปแล้วเนี่ยมันหน้ามันดูเป็นธรรมชาติมากกว่า แล้วก็มันกลืนไปกับผิวมากกว่า ก็เลย happy ตรงนี้มากๆเลยค่ะ หลังจากที่ทา cushion เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีความหนึบหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในห้องแอร์มันจะไม่หนึบมากนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเหมือนสาวเกาหลีที่เขาอยู่เกาหลีประเทศเขาหนาวไงเมืองหนาว ถ้าทาไปแล้วอากาศหนาวๆเนี่ยไม่ต้องทาแป้งฝุ่นปิดทับไปเลย เพราะว่าพอไอเหนียวๆเนี่ยเจออากาศหนาวๆปุ๊บมันก็แห้งกลืนติดกับผิวไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นเมืองไทยก็อาจจะต้องทาแป้งฝุ่นทับหน่อยนะคะ ก็ปัดแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ ทำให้แบบว่าเออมันเป็นการล็อกตัวคุชชั่นให้ติดกับผิวนะคะ เวลาที่แบบมือเราไปโดนเหงื่อออกหรืออะไรมันจะได้ไม่เยิ้มนะคะ นี่ ทาแป้งฝุ่นปัดแป้งฝุ่นทับไปเลยค่ะ แบบเบาๆนะคะ ก็ใช้แป้งเนี่ยขนหนานุ่มเนี่ยค่อยๆปัดแป้งฝุ่นไปได้นะคะ เป็นการเก็บงานขั้นตอนสุดท้ายค่ะ เรียบร้อยค่ะกับการทาคุชชั่นของ Jung Saem Mool นะคะ ปกปิดได้ดีนะคะทำให้หน้าผิวฉ่ำวาวสวยนะคะไม่ต้องเน้นว่าโอ้ยต้องเป็น long wear ให้ปกปิดอย่างดีต้องหนาคนที่แบบผิวปกติไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากไม่ได้แบบมีรอยสิวรอยแดงจุดด่างดำที่แบบหนามากๆเยอะมากๆก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ใช้ตัวนี้ก็ได้ปกปิดได้ดีแล้วทำให้ผิวดู glow ด้วยนะคะดูสุขภาพดีนะคะดูฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีนะคะแค่นี้ก็ออกบ้านได้แล้วปัดแก้มนิดหน่อยนะคะเขียนคิ้วนิดๆทาปากนิดหน่อยก็ได้แล้วนะคะตัวนี้ก็ค่อนข้างทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะคะแค่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยก็รอดแล้วสามารถทาออกไปนอกบ้านได้นะคะออกไปทำงานได้เลยนะคะตัวนี้ตัวเดียวอยู่ทั้งวันนะคะถ้าเกิดว่าใส่หน้ากากหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีรอยตรงนี้บ้างอาจจะมันๆเยิ้มๆบ้างระหว่างวันก็สามารถที่จะซับหน้าได้แล้วก็เอ่อทาแป้งปัดแป้งฝุ่นเติมนิดหน่อยก็ได้แล้วก็อยู่ได้เลยทั้งวันค่ะ สรุปว่าสำหรับ Jung Saem Mool Essential Skin Nuder Cushion Light ตัวนี้นะคะให้คะแนนไปเลยเก้าเต็มสิบนะคะเนื่องจากมีความเป็นธรรมชาติมากปกปิดได้ค่อนข้างดีแล้วก็ควบคุมมันได้ดีพอสมควรนะคะไม่ต้องกลัวว่าระหว่างวันน่าจะหมองด้วยค่ะน่าจะเนียนใสกริบอย่างนี้ไปทั้งวันเลยนะคะชอบมากๆเลยวันนี้ไปก่อนนะคะไว้พบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย